คำถามจากทางบ้านค่ะ โควิดทำให้น้องสั้นลงจริงเหรอคะพี่ สงสัยเก่ง ก่อนไปฟังคำตอบขอหัวใจคนละหนึ่งดวงค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ เรื่องนี้ไม่ขำเลย คำตอบคือจริงค่ะ โควิดเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องสั้นลงอย่างถาวรได้ค่ะ ซึ่งสั้นลงถึง 1 นิ้วถึง 1.5 นิ้วเลยค่ะ เนื่องจากโรคนี้จะทำให้เกิดปัญหา erectile dysfunction และเป็นเหตุที่ทำให้น้องสั้นลงนั่นเองค่ะ erectile dysfunction คืออะไรขอเรียกสั้นๆว่า ED นะคะ ED คือความบกพร่องทางเพศชาย โดยจะมี 3 ลักษณะค่ะ ไม่มีความรู้สึกทางเพศ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว หลั่งเร็วค่ะ มีการศึกษาพบว่าหลังจากติดเชื้อโควิด 7-9 เดือน พบว่ามีผู้ชายจำนวนหนึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศค่ะ ผู้ชายที่มีปัญหานี้มีมากถึง 203 คนจาก 56 ประเทศ โดยมี 5% ในกลุ่มนี้ที่มีน้องขนาดเล็กลงหรือสั้นลง และมี 15% ของผู้ชายที่ติดโควิดมีปัญหาเรื่อง ED แปลว่า 100 คนที่ติดโควิดจะมี 15 คนที่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวค่ะ แล้วมันมีทางแก้ไหมคะพี่ จากข้อมูลนะคะ ED อาจจะรักษาให้หายได้ด้วยการออกกำลังกายหรือใช้กระบอกปั๊มค่ะ แต่เรื่องปัญหาน้องสั้นลงหรือเล็กลงอาจจะเป็นถาวรค่ะ แปลว่าทำให้ยาวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วค่ะ เครียดแทนเลย